ตอนนี้โจ้น้องนุ่นนะครับอยู่ที่หน้าร้านซูชิแชมเปี้ยนนะครับ
แชมเปี้ยนค่ะ
สวัสดีครับ นี่ฮะ
นี่ก็คือเป็นการบริการของเขานะคะยังคงย้ำต่อเนื่องในเรื่องของการสวัสดี
ที่เป็นบาร์ข้างหน้ายาวมาเลยครับ ใช่
ทักทายลูกค้านะคะเมื่อเข้ามาในร้าน
ทักทายเหมือนเดิมนะครับ มีซูชิแบบเริ่มต้นคำสิบบาทสิบห้ายี่สิบประมาณนี้อ่ะ
อ่า
มาเลย เนี่ยประมาณนี้นะครับเริ่มต้นแบบสิบบาทสิบห้ายี่สิบบาท
ค่ะ
นะฮะสามารถใช้ได้นะครับโอเคมา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบาร์ในส่วนของวัตถุดิบนะคะ
เป็นบาร์ที่ทำซูชิ อืม
ก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าวัตถุดิบที่นี่
ครับ ปลอดภัย
มีเอกสารการันตีอย่างชัดเจนนะคะในเนื้อและคุณภาพคุณภาพของเขา
ครับรับรองว่าปลอดภัย Yes sir
นะคะสำหรับท่านใดที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะคะ
ครับ อือหือ
ทั้งเฟสแรกและเฟสสองสามารถใช้ได้ที่ซูชิแชมเปี้ยนนะคะหรือใครที่สั่งผ่านช่องทางการส่งของทางร้าน
อือหือ ร้านใช่
ทางร้านก็จะมีสแกนให้เช่นกันเมื่อสั่งกลับบ้านนะคะย้ำว่าเป็นทางร้านนะคะและที่สำคัญค่ะจะให้ร้านไปส่งต้องมี
ใช่
A few moments later.
ราคาที่สั่งอยู่ในช่วงเท่าไหร่คะ
อ๋อสองร้อยบาท
อ่า
นะครับอย่างนี้เล่าแบบภาษาบ้านๆเลยนะถ้าเกิดคุณสั่งสองร้อยบาทนะครับร้านจะไปส่งให้ฟรี
ได้ค่ะ อืม
ไม่มีอ่าสองร้อยบาทขึ้นไปนะร้านจะไปสั่งให้อ่าร้านจะไปส่งให้ฟรีในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับแต่ว่า
ค่ะ ว้าว
เอ่อมันจะมีการสแกนคนละครึ่งอ่ะปกติคือต้องมากินที่ร้านถึงจะสแกนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
รอบนี้ไรเดอร์พาไปด้วย
โอ
สแกน้คนละครึ่งได้นะครับ ไม่ว่าจะไปส่งที่ร้าน
ค่ะ
จากร้านไปส่งที่บ้านนะครับสแกนคนละครึ่งได้
ค่ะ
นะจ๊ะแล้วก็
ต่อเนื่องกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเทศกาลปีใหม่อย่างที่พี่โจเคยกล่าวไว้ตอนแรกเลยเปิดไว้ว่าจากวันนี้จนถึงสามสิบ
มีตัว อืม ครับ อ่าฮะ เอ็ด
เอ็ดมกราคมหกสี่นะคะที่ร้านค่ะมีของขวัญให้อีกค่ะพี่โจคะ
มกราหกสี่ จ้ะ
ทุกบิลที่ชำระนะคะภายในร้านหรือกลับบ้านทั้งหมด
อ่า
แล้วแต่แต่ละเส้นสารพัดยายเลยค่ะ อันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกบิล
อ่าทุกบิลเลย
ทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับโปรนี้แรงมากจริงๆคือปกติมันจะมีโปรที่ต้องมีขั้นต่ำใช่ไหมแต่ตัวโปรลด
ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ดมกราคมหกสี่ สั่งเท่าไหร่ก็ได้
มีขั้นต่ำไหมคะไม่มีโอ
ไม่มีขั้นอ่าไม่มีขั้นต่ำอาหารกับเครื่องดื่มออกมาหนึ่งบิลเนี่ยลดไปเลยบิลนั้นสิบเปอร์เซ็นต์
้
นะครับนี่คือซูชิแชมเปี้ยนนะครับสาขาสามชัยนะจ๊ะต่อไปมีสแกนคนละครึ่งแล้วสั่งครบแปดร้อยบาท
ค่ะ ไปย้ำกันที่ gift voucher อ่า
สั่งครบแปดร้อยบาทรับ gift voucher หนึ่งร้อยนะฮะอันนี้คือไว้ใช้ในคราวต่อไป
ค่ะ
นะครับ
สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลย
นะฮะตัวนี้คือตัว
อ่าปีหน้าเลยอะค่ะพูดง่ายๆอ่ะ
gift voucher นะ ตัวนี้คือตัว gift voucher นะครับ
สั่งครบแปดร้อยรับทันทีอัตโนมัตินะคะ
อ่าฮะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนที่พี่เขาแจ้งไว้นะครับนี่คือ ใบ
สแตมสะสมแต้มนะคะ
สแตม นะฮะครบห้าร้อยบาทได้หนึ่งดวงนะครับ
ค่ะ
ครบสี่ดวงลด
ทันทีหนึ่งร้อยบาทสามารถใช้แทนเงินสดได้หนึ่งร้อยบาทอ่า
อ่าฮะ นะครับ ทั้งบิลนี้ลดได้สี่ร้อยถ้าเกิดคุณสแตมครบ
ค่ะ
นะฮะลดได้สี่ร้อยบาทเลยนะใบนี้น้องนุ่นมา แต่ละเมนู
เริ่มกันเลยค่ะตั้งแต่เมนูแรกนะคะ
<laughs> ละลานตามากวันนี้
อันนี้อร่อยมาก
เออฮะ
หัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว
นึ่งซีอิ๊วนะครับตัวนี้
ทุกคนคือหัวของเขาใหญ่นี่นะคะทั้งหมดนี่ในจานเนี่ยคือตัวปลาเลยค่ะ
ใช่นี่หัวปลาหัวปลาทั้งจานอะเทียบกับมือผมนะ
อืมดูสิใหญ่กว่าฝ่ามือหนูอีกอ่ะสองมือได้เลย
โคตรใหญ่ใช่ นะฮะนี่เป็น
signature ของร้าน
signature ของร้านซูชิแชมเปี้ยนนะครับเราน้องนุ่นน้องสาวผมชอบมาก
ชอบมาก
เมนูนี้เราฉีกให้ดู
อร่อยมาก ดูเนื้อนะคะ
ฉีกให้ดู
ย้ำนะคะว่าวัตถุดิบที่นี่นะคะสะอาดปลอดภัยมีใบการันตีให้
มีใบการันตีนะครับ อืมมันเดิม
ฟินมาก
ฝีมือไม่ตกเลยครับ
ชอบมากค่ะ
ซูชิแชมเปี้ยน เนาะนี่เป็นแบบ
แล้วก็ตัวแบบ
โซนแบบพุงพุงแซลมอนอย่างเงี้ย
ผักๆของเขาอะยังแบบนึ่งซีอิ๊วมาแบบนิ่มนวลมากอะ
เห็นไหม เห็นความเป็นพุงแซลมอนตรงนี้ไหม โอ้ย
อืม
นุ่มดำนุ่มนับ
อร่อย
ดูได้เลยทีเดียวนะฮะนู่นมาสาวๆต้องชอบเมนูนี้จ้ะ
อ่าอันนี้เลยค่ะ
นี่คือยำแซลมอน
อันนี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆสรุปแล้วเมนูไหนไม่อร่อยมั่งเนี่ย
นี่ฮะ ครับ อร่อยทุกเมนูฮะ
อืม
จี๊ดไหม
อร่อยมากเลย
ตื่นเลยใช่ไหม หั่นมาแบบเป็นลูกเต๋านะครับชิ้นหนาเลยอะ มาชิ้นอย่างหนาเลย อืม
ต่อกันไปกับเมนูนี้เลยค่ะ
ยำเข้มข้นมาก นี่คือสลัด
เนื้อของ
มีปลา
ปลาทูน่า
ปลาทูน่าแล้วก็มีน้องม่อนนะครับ
ปลาแซลมอน
เป็นสลัด
แล้วก็ตัวนี้นะคะปูอัดอืมเป็นสลัดไอ้ไข่หวานไข่หวาน
ขอทงก่อน มีไข่หวาน
ค่ะ
สมาชิกครับเราจะฆ่าสมาชิกให้ตายด้วยการราด เมนูนี้ฮะ
เยิ้ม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 
ซาซิมิใช่ไหมเป็นแซลมอนสดนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นเนื้อแซลมอน
กินกับ กินกับวาซาบิแล้วก็น้ำ น้ำอะไรนะ มิโซะนะครับโชยุโทษ
โซยุ
มิโซะนี่มิโซะนี่ซุป
ใช่ค่ะ
โชยุน้ำจิ้มนะครับกินกับโชยุ
ไปกันเลยค่ะแต่ว่าหนูจะบอกว่าเมนูนี้ค่ะอร่อยมาก
โอ้โห ทีเด็ด
ทุกครั้งที่ทานนะคะติดใจให้พี่โจดีกว่าเป็นคนชิมหนูเกรงใจพริกบนบนบนปลา
ว้าว รอบรอบที่แล้วอะ รอบที่แล้วอะทุกคนการันตีว่า
อร่อยมาก
เออ เขาเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ
ของซูชิแชมเปี้ยนอะสู้ร้านซีฟู้ดได้ทุกร้านในหาดใหญ่
ใช่
การันตีจริงๆนะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดดีมาก
เขามันคือเมนูแซลมอนดองน้ำปลานะคะ
อ่าแซลมอนเหมือนเป็นแซลมอนแช่น้ำปลาแล้วก็มีด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดมานะครับ
อืม
อยากให้ดูเมนูนี้
เมนูนี้คืออร่อยมากค่ะทุกคนถ้ามาที่ร้านนะคะแนะนำเลยค่ะให้ลอง
จม ฆ่าไปให้ตายครับคุณธราทิพย์บอกว่าหนูทำงานอยู่ที่นี่อ๋อ หนูสั่งร้านซูชิกินประจำเลย <laughs> ขอบคุณครับ
อื ม
อยู่ร้านตรงข้าม <laughs> ขอบคุณครับ นี่ฮะ อืม
อืมฟินแน่
ครับย้ำเบอร์โทรร้านกันนี่คือร้านซูชิแชมเปี้ยนสาขาสามชัยนะครับ
ค่ะ
ตรงข้ามร้านแปดศูนย์แปดศูนย์เก่าหรือว่าตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าไปแล้วนะฮะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ค่ะ
เก้า เจ็ด สาม สี่ ห้า ศูนย์ แปด หก แปดนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ ห้า ศูนย์ แปด หก แปดนะจ๊ะ ประมาณนี้
ก็อยากจะให้ทุกคนมาลองชิมลองทานกันที่ร้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะในตอนนี้นะคะอย่างที่ทุกคนทราบแหละเนาะว่าโควิดกลับมาหารอบที่สองแล้วหลายๆคนอาจจะกังวลในเรื่องของการออกมาทานอาหารนอกร้าน
อืม ครับ
วันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าร้านซูชิแชมเปี้ยนของเรานะคะมีการ
มีเป็นใบยืนยันนะครับจาก
ค่ะ
ผู้ส่งวัตถุดิบมานะครับก็การันตีเลยว่าวัตถุดิบปลอดภัยนะครับมีคุณภาพนะฮะสำหรับ
ค่ะ
ในในช่วงที่หลายคนกังวลอยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าหลังตากล้องเยอะเต็มทุกโต๊ะแล้ว
ได้ค่ะ
<laughs> นะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตเฟดตัวก่อน
นะงั้นเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตไปก่อนแล้วกันวันนี้นะครับฝากด้วยสำหรับโปรโมชั่นต่างๆที่ทางพี่แอนเจ้าของร้านซูชิแชมเปี้ยนให้เราไว้นะครับอย่าลืมว่าแค่ลด
ได้ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบบสุดแล้วอะนะฮะนะฮะวันนี้โจกับน้องนุ่นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุ้มมากแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ